สวัสดีครับวันนี้ผมมา ถ่ายวิดีโอปลาทองนะครับ คือผมเคย คือถ้าใครไม่ดู ตอนที่ผม เลี้ยงปลาตัวใหม่ อีกสองตัวเนี่ยก็อย่าลืมไปดูด้วยครับนี่ อีกสองตัวนี้ตัวใหม่เป็นตัวตันโจกับตัว นี่ครับเป็นตัวโคมิ สายพันธุ์นะสายพันธุ์ตัวนี้มันเป็นปลาทองปกติ อันนี้ปกติ อันนั้นก็ปกติอันนี้ ลิวกิน ซึ่งหาได้ ซึ่งพบได้ทั่วไปสำหรับปลาทองปกติ แต่ลิวกินดูดินี่ลิวกินอยู่นี่ เห็นครับ ส่วนตัวนี้เป็นปลาทองพันธุ์ปกตินะครับบางคนอาจจะสงสัยทำไมมันยาวๆ มันเป็นจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ยไม่รู้ครับ แต่ตัวที่ยาวกว่าคือปลาทองโคเมะนั่นเองนะครับ นี่ยาวมันนี้ และปลาทองริวกี้จะมีสี ทองดำหรือว่าส้มดำ เอ้ยใช่ ส้มขาวแล้วก็ ทองขาวแต่มือจะเรียกว่าทองขาวนะครับส่วนอันนี้ก็ ทองขาวตัวนี้ทอง ทั้งตัวมีขาวนิดนึงแต่ตัวนี้ขาวทั้งตัวจะมีสีแดงอยู่ตัวนี้ก็ขาวทั้งตัวจะมีสีแดงอยู่เอ้ยจะมีสีดำอยู่แต่อันนี้ ไม่มีเลยขาว 100% ครับ ส่วนพวกนี้เป็นที่ตกแต่งครับถ้าใครยังไม่ได้ดูไอ้ที่ตกแต่งเนี่ยก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับปะการังก็ โอ้ตรงนี้ครับนี่ปะการัง ตอนนี้ปลามันก็มาหาผมนะ ผมเลี้ยงประมาณ6 เดือนครับ มันก็จะชอบว่ายมาหาผมทุกทีนะครับ มันชอบว่ายมาหาผมทุกที เนี่ย เฮ้ยมันมองมือผมด้วยนะครับ แล้วก็มันอยู่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่า ผมเลี้ยงแบบดีๆเลยนะ ดีแบบดีมากๆเลย แล้ว ปลาทองเนี่ย ปลาทองแต่ละตัวนี่ก็ น่ารักนะครับ อ้วนกลมสั้นนะครับ นี่ อยู่นู่น มีตัวที่ใหญ่ที่สุด ตัวนี้ครับอยู่ไกลนะครับ ผมเลยต้องซูมเข้าไป ตัวใหญ่นี่เลย ตัวใหญ่มากเลย เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด มีราคาถึง50 บาทนะครับ ราคาที่แพงด้วยนะครับ แพงอยู่นิดนึงนะครับ ดูดิ ดูวุ้นนะครับ คุณจะสังเกตว่ามันจะมีวุ้นด้วยนะครับ เนี่ยวุ้นตรงปลาทอง วุ้นมันมีไว้สำหรับกันกระแทกครับ นี่ มารุมกันแต่ตรงเนี้ย <laughs> เต็มเลย ตัวนี้มีขาวอยู่นิดนึง ก็ ถึงจะไม่ได้ทั้งตัว แต่คลิปปลาทองส่วนใหญ่มันจะไม่มีสีนะครับ แต่ไอตัวเนี้ย มันมีสีดู ใกล้ๆให้ดูใกล้ๆ ลงคลิปดีๆนะครับ คือมันชอบมาบัง ไปอยู่นู่นแล้ว นี่เห็นไหมครีบมีสี แล้วก็มีปลาหางนกยูงที่เป็นหางมีสีด้วยนะครับ หางมีสีเพราะว่า ผมไปเปิดไฟนะครับทำให้มัน มีหางที่เป็นสี ปกติไฟมันอาจจะทำให้แบบ ปลาตาบอดได้ แต่ว่า ถ้ามันอยู่ไกลๆจากตรงไฟเนี่ยมันก็มีโอกาสนะหรือว่ามันหันหลังเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เป็นวันพุธนะครับ เป็นพุธที่2เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2565นั่นเองนะครับ ก็ เป็น ปีใหม่ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผม อัดวิดีโอนะครับ ก็ผมจะทำเบเบผมจะบอกครับ ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนี้แล้วก็ไปฟังด้วยนะครับ ว่าผมจะทำเบเบในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ทำปลาทองถึง วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ของนะเบเบถ้ามันมีของมาส่งก็อาจจะรีวิววันอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าของมาส่งเนี่ย เราจะรีวิวทั้งปลาทองนะ ทั้ง เบเบนะครับ ทีนี้ครับขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย